ไม่ร่ำรวย หอบลูกสี่พับกล่องขาย วันนี้มีหมื่นล้าน บ้านหรูแม่อุไรวรรณ แม่แท้ๆของน็อตวิศรุต พาเลี้ยงในตึกแถว ออกปากเตือนลูกก่อนพานางเอกตัวท็อปมาเป็นสะใภ้ เรียกได้ว่าเบื้องหน้ายิ้มแย้มสดใส ใครจะรู้เบื้องหลังชีวิตของชมพู่อารยา ในวันที่ไม่ไหว ร้องไห้เหมือนเป็นบ้า จากภาพเบื้องหน้าที่เป็นคุณแม่สายแฟร์ แต่เบื้องหลังกว่าจะมาถึงจุดที่แม่สะดวกแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เผยชีวิตตั้งแต่ตอนท้อง หลังคลอด และการเลี้ยงลูกในแบบของคุณแม่ชมพู่ แล้วที่เรารู้จักกันดี อุไรวรรณหานอุดมสุข รองประธานบริษัทเรเซอร์ไวเวิร์กจำกัด ซึ่งเป็นคุณแม่ของน็อตวิศรุต สามีของชมพู่อารยา และโน้ตวิเศษ รวมอยู่ด้วย การเลี้ยงดูลูกในตึกแถว คือเลี้ยงลูกไปด้วยขายของไปด้วย เช้าแม่จะไปส่งที่โรงเรียน ตกเย็นให้เขานั่งรถเมล์กลับกันเอง พอถึงบ้านเราก็จะให้เขาช่วยทำงาน หางานง่ายๆที่ลูกพอทำได้ เช่นพับกล่อง พอทำงานเสร็จถึงจะได้ไปเล่นกับเพื่อนบ้าน จะสอนให้อยู่ในกรอบ ซึ่งหลักการนี้ทำให้ลูกประสบความสำเร็จทุกคน ปัจจุบันลูกสาวคนโตช่วยกิจการผลิตหลอดไฟฟ้า ซึ่งเป็นกิจการหลักของครอบครัว ลูกคนที่สองมีกิจการหอพักและบ้านจัดสรร และกำลังสร้างสนามแบดมินตัน ส่วนน็อตลูกชายคนที่สามเสียสละรับช่วงดูแลกิจการทุกอย่างแทนพ่อ และโน้ตลูกชายคนเล็กทำกิจการเกี่ยวกับสายไฟ ไม่เพียงเท่านี้ยังเลี้ยงดูคนงาน หากใครประพฤติดีแต่ลำบาก เช่นมีลูกแต่ส่งเรียนไม่ได้ ก็จะช่วยโดยจ่ายค่าเล่าเรียนให้จนจบปริญญาตรี หรือบางคนหากเรียนต่อได้อีก ก็จะส่งไปเรียนเรื่อยๆจนถึงวันนี้นับได้หลายร้อยคนแล้ว ที่ผ่านมาเราทำหน้าที่ทั้งลูก แม่ นายจ้าง และพลเมือง ทำทุกอย่างไปโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ชอบปิดทองหลังพระ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาใครเดือดร้อน ลำบาก ถ้าช่วยได้ก็จะทำทันที อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ไปร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์ นำเงินไปร่วมดูแลเด็กในสถานพินิจ ซึ่งมีเด็กอยู่ประมาณพันคน เป็นต้น และที่สำคัญยึดหลักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทำแค่นี้ก็สบายใจ ตอนเป็นลูกก็ทำหน้าที่ลูก ตอนเป็นเพื่อนก็ทำหน้าที่เพื่อน เมื่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่แม่ เป็นนายจ้างก็ทำหน้าที่นายจ้าง เป็นพลเมืองของประเทศชาติก็ทำหน้าที่พลเมืองที่ดี แม่อุบอกว่าในฐานะแม่ที่เลี้ยงลูกถึงสี่คน และช่วยสามีทำงาน หาเลี้ยงครอบครัวไปด้วยนั้น มีหลักการเลี้ยงลูกก็คือ ต้องกตัญญู รู้คุณคน เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ ขยัน ประหยัดและอดทน สอนให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเอง พี่อุบอกว่าเร็วๆนี้ลูกชายคนโตกำลังจะมีหลานให้อุ้ม แต่ก็ไม่ได้แนะนำอะไรเป็นพิเศษ เพราะโลกในปัจจุบันมันไกลมาก คนรุ่นย่ายายตามไม่ทัน แต่สิ่งที่สำคัญที่จะเตือนลูกก็คือ ห้ามตามใจลูก และเมื่อถึงเวลาจงปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของตัวเอง และสุดท้ายที่ฝากไปถึงลูกๆทุกคน ขอให้รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ดูแลพ่อแม่ และถือความกตัญญูเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต